กาสป์ปายเดอร์พอแม่พี่นงหรือเอฟซีฟังไทยบางลาวมอเตอร์าทามจริงๆนะค่ะบก็เสือสมข้องติง้งคือเก้าทุกคนมือน,นี้อากาศเย็นๆเนี่เนาะทุกคนเริ่มจะหนาวแล้วเนาะเริ่มอากาศเริ่มเปรี้ยงทุกคนเนาะหักษาสุขภาพเด้อดเนาะทุกคนเนาะอ่อซึ่ง <c oughs> ติ้งเลื่อนไปเห็นคลิปๆหนึ่งเนาะทึ่งเป็นยูทูบเบอร์อยู่ทางอ่ายูทูบเบอร์คนลาวเนาะแต่ว่าไปเห็ดไปเห็ดงานเมื่อไหร่น,นะทุกคนเนาะแล้วก็ซองห้องเพิ่นแมนอัน อันบาวบอมปันหนาเนาะทุกคนเนาะซึ่งติ้งได้เห็นคลิปของเพินเนาะเพินที่ออกมาตอบคอมเมนต์อ่าเินว่าคนคนอยู่ทําอยู่หูมนุษย์รแหละเนาะทุกคนเนาะอ่าได้ทําอ่าบาวบอมเพิ่นว่าอยู่ประเทศไทยมีบ่ะทุกคนเนาะอันนี้เป็นคําตอบที่น่าอายสุดเลยเนาะซาเป็นติ้งนติ้งบ่กล้าาเลยคํานี้หั่นน่ะบ่ฮู้ว่าไปอยู่ไปอยู่ อยู่เจได้ข้องประเทศลาวเนาะจึงบ่หัวประเทศไทยมีเซเว่นโบ่ะนะทุกคนเนาะโอ้ยคำท่ามบ่จังแนนทุกคนคำท่ามคำนี้เนาะควรจะเป็นพี่น้องฟังไทยท่ามคนลาวเขาไล่กวัวเนาะว่าอยู่ประเทศลาวมีเซเว่นอยู่บนะ่เนาะเจ้าขอ,อยู่บนะ่เนาะว่าเซเว่นที่มันมาตั้งอยู่ประเทศลาวฮะนะสักข้าใหญ่แมนอยู่ใส่แล้วมันข้าใหญ่ายมาเนาะข่าหญ่มาจากใส่เนาะ ที่ว่ามาตั้งอยู่ประเทศลาวสาักขใาไงคืออยู่ประเทศไทยที่เขาเจ้าข้ายสาขามาที่ประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะซึงคนลาหลายๆคนเวลาไปประเทศไทยฮะนะอันดับหนึ่งเนาะต้องเข้าเมนเซเว่นอยู่แล้วเนาะไปเซเว่นไปซอกมันจะมีอาหารสดมันจะมีเครื่องอ่าเป็นเครื่องไซส์ลายยางเนาะ จะเป็นเครื่องซ้ำอ่างเป็นอีหยังก็แล้วแต่ฮะนะจะไปซื้ออยู่เซเว่นโนุกคนเนาะเพราะว่าแบรนด์ของคนไทยฮะนะมันจะอยู่รวมครบอยู่ในเซเว่นมันมีครบเลยขนาดนั้นขอคนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปคล่องบ่าวบอมบาน่ากันเนาะว่าเพิ่นอ่าได้ตอบอันผู้ที่มาถามเพิ่นเนาะว่ามีเซเว่นโบฮะนะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปกันเนาะเพิ่นเป็นคนเอามาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาไปชมคลิปพร้อมกันเลยมีคนเล่าบางคนนของคนเนาะคอมเมนต์มาถามบอมบาน่าว่า ประเทศไทยเนี ray, ów, ่ยมีเซเว่นยูโบ่คนว่ะคนว่าประเทศลาวเนี ern, ่ยมีเซเว่นเลยเด้อว่าประเทศลาวมีเซเว่นสองสามสาขาแล้วว่าประเทศไทยมีจากสาขาเซเว่นของประเทศไทยเนาะเป็นคอมเมนต์ของคนลาวนะพี่น้องเนาะแต่บอมบาน่าอ่านเบิ่งเมื่อคืนนี่พี่น้องเลียกหาเมื่อเช้านี้บ่เห็นเลยพี่น้องเนาะว่าสิออกมาตอบเพิ่นว่าสิเอาคอมเมนต์คืนคืนเนาะแต่บ่เห็นแล้วและบ่เป็นยังพี่น้องเนาะบอมบาน่ากัดซีทายให้กับ คอมเมนต์นั่นเนาะแล้วก็คนที่คอมเมนต์น่ะให้เบิ่งและให้ห้องใจในผนองนอกว่าประเทศไทยนี่มีเซเว่นโบหรือว่าโบมี่ในผนองเนาะบอมบาน่าอยู่ที่ถนนประเทศไทยในผนองนะตอนนี้นะอยู่ที่ถนลพารามสี่นผนองเนาะแล้วบอมบาน่าก็จะมาตอบคอมเมนต์ของคนเล่าคนหนึ่งในผนองเนาะซึ่งคนใดคอมเมนต์มาทางคลิปบอมบาน่าในผนองเนาะว่าประเทศไทยมีเซเว่นยู่บอเิ่นว่าประเทศลาวเฮานี่มีเซเว่นแล้วเด้อเพิ่นว่า มีอย <Es> <an> ู like, like like, ่สองสามสาขานี่แหละเหมืนว่าเนาะพี่น้องเนาะว่าประเทศไทยเนี่ยมีจากสาขาแล้วเสบว่นประเทศไทยเนาะน่าจะเพิ่นอยากหู้อะไรพี่น้องเนาะว่ามีจากสาขาเนาะหรือว่าเพิ่นจะคิดว่าประเทศลาวเนี่ยมีหลายสาขาบ่เนาะหรือว่าประเทศล่าเล่าเนี่ยมีหลายกว่าประเทศไทยประมาณนี้นพี่น้องเนาะบอมันนาเห็นเมื่อคืนนี่พี่น้องคอมเมนต์นั่นเนาะเลยกอยากเอามาตอบมือนี่พี่น้อง เลื่อนหาจังไดยก็ไปเห็นพี่น้องน่าจะเขาลบไปแล้วเนาะน่าจะเขาหู้เลยแหละแล้วเขาลบทิ่มไปนะพี่น้องเนาะแต่ปอเป็นยังพี่น้องบอมมานากัตสีมาตอบให้หายขลองใจหายสงสัยไปเลยนะพี่น้องเนาะว่าประเทศไทยมีเซเว่นจากสาขานะพี่น้องเนาะเบอร์เงานี่พี่น้องเห็นบอกนี่ก็เป็นเซเว่นของประเทศไทยนะพี่น้องนะเซเว่นของประเทศไทยพี่น้องแค่ถนนนี่ถนนเดียวพี่น้องะเซเว่นประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ จักสาขาอันนี้หันบอมนะบานากาบาฮู้เนาะแต่ว่าบอมบานาะอยากบอกว่าเนาะพามาประเทศไทยรับรองว่านับโบไว้แน่นอนพี่นะ้องเซเว่นประเทศไทยอันนี้คือเรื่องจริงอิลีพี่นะ้องเลยเนาะและฟังนี่อีกพี่นะ้องเซเว่นประเทศไทยพี่นะ้องเบิ้งเราเห็นบอกคุณนะ้องป้ายเลขกเจ็ดทะเลอืออยู่พี่น้องเห็นบอกซองแล้วพี่นะ้อง เลขกันสามอยู่นี่พี่น้องเลยเห็นบอกเซเว่นประเทศไทยพี่น้องแค่จุดนี่จุดเดียวนะพะี่น้องมันจุดบอมมันเคยฮู้มาผ่านมาขนาะทุกคนเนาะเซเว่นอยู่ในประเทศไทยนะทุกคนประเทศไทยทั้งหมดมันมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดให้คิดเบื่องเนาะขนาดเบาบอมเพิ่นเบาเนาะขนาดซอยเดียวซอยเดียวอย่างบัวทึงแบบว่าขั้นชุดซอยได้เพิ่นอยูระวงังเพิ่นนยูสะพานเนาะเพิ่นอยูขัวขนา,าไทยอ่า ชายอยู่ทางทางหน้าแล้วก็ทางล่างค่ะนะยังมีฮอตซีห้าบอลเลยเนาะเซเว่นอยู่ซอยเดียวนะให้คิดเบื้องว่าจังหวัดหนึ่งมันจะมีเท่าใดเนาะประเทศไทยมันกว้างมันใหญ่มันมันพัฒนามันจเจริญสใดายนาเนาะถ้าว่าเมื่อหน้าจะมีเวลาว่างพูดถ้าขนาดเนาะถ้าว่ามีเวลาว่างเข้าไปเบื้องเดยอยู่ประเทศไทยนะไปไปเที่ยวอันอ่าไปเคตทีทววาไกลๆนี่นะไกลๆนี่นะ คันท้าว่าอยู่เองจันก็ไปน้องขายเนาะถ้าว่าอยู่บบกเกลก็ไปทางอันเชียงฮายฮะนะเชียงลาลฮะนะมันซัมจะมีเนาะเซเวนะนะน่นฮะนะมันไล่เกินฮะเนาะนณะอ่าตึกทุกคนอ่าท้าสม,มุดว่าอยู่ซอยนี้เนาะต่อไปก็มีแล้วฮะนะเพราะว่าน,นี่มันสะดวกในการซื้อเนาะเห็ุแบบว่าอ่าคนไทยฮะนะมันมีหลายเนาะคนที่ว่า ให้คิดง่ายๆเนาะประเทศไทยขนะมันเจริญแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยังมันมีหมดนะเซเว่นนี่มันมีอยู่แล้วเนะาะบางลายแห่งคือที่ติ้งหูนี่คือว่าเกือบอ่าฮอตเมืองนะทุกคนนะับมือเนาะทุกคนเนาะอยู่จอ,อ,อยู่จังหวัดเดียวนะทุกคนเนาะอยู่จังหวัดเดียวของประเทศไทยนะนับมือก็อย่างว่าแบบ บบพอแล้วะนะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศลาวน,นับมือก็อยังได้เพราะว่ามันมีแจ่บอลเดียวซื้อๆกันนะทุกคนเนาะเพราะว่า,าทางฟังไทยข้าจเาจ้าเจ้าข้องผู้ที่สร้างเซเว่นมาข้าจเจ้าข่าย่ายมาประเทศลาวฮ่นะเท่าทีติ้งหูนี่แมนเรื่องว่ามันมีกายเรื่องนั้นกับบวกหูนโน่อันเอฟซียูฟังฟังไทยเนาะถ้าว่ามีข้อมูลชัดจนเรื่องว่ามันมีเท่า,ดทาได,ได,ไดเทตโตติ้งเดนอมินโตบติ้งเดอเท่าติ้งมาหูมาสวงกรนะหนึ่งหมื่นสี่พัน 14,730ประมาณนี้แหละประมาณ14,730แห่งเนาะทุกคนเนาะถ้าว่า FC อยู่ออยู่ทางฝั่งไทยเนาะได้ยินทีติ้งวอลฮานะเนาะถ้าว่าข้อมูลมันบันทึกกับบงบอกติ้งเดเนาะแต่ว่าตอนทีติ้งสวงก่อนฮานะเนาะก่อนก้นฮานะเนาะติ้งเคยไปอันเซิร์ชเบิึงข้อมูลนะแต่ว่าติ้งคิดว่ามันน่าจะไล่กรณีเลยเพราะว่ามันมี77จจังหวัดเนาะ เอามาหาดเบิว่ามันทึกแข้งหนึ่งเทาใดเนาะถ้าเป็นประเทศลาวก็เอื่นว่าแข้งหนึ่งอันนั้นทุกคนเนาะอันนี้คนลาวขามีเต่บบนเดียวก็อุตส่าห์ว่าไปโอไปอวดข้าเจ้าเล้วเนาะไอขาเจ้าเดนเนาะเพราะว่าขาเจ้าเคยเชิขาเจ้ามีก้นประเทศลาวมามันจักกี่ปีแล้วอันนตัวเองห้าก็มียังกล้าไปทถาำพื้นเนาะว่าประเทศไทยมีโบอันนัเนาะให้เจ้าฮงไว้ว่ากอนทีวาอาจจะมีเซเว่นอยู่ลาวก็มาจากสักค่าอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าเขาเจ้า ขย่ายมาหะน่เนาะให้หูจังสันเนาะยู่เท่าทิ้งเคยเคยไปต่างประเทศคือไทยเนาะเวียดนามบซงบอนทิ้งเคยไปทุกคนเนาะเพราะว่าติ้งไปเห็นอยู่เวียดนามถ้าเทียบใไ่แบบว่าความจเจริญฮะนาะทุกคนเนาะยกให้เป็นประเทศไทยเลยทุกคนเพราะว่าคณะติ้งเ่าเคยเข้าไปฮอดกรุงเทพเนาะเคยไปเจ่แถวอ่า โมโมซื่อเนาะแต่ว่าให้ความจเจริญได้เลยเพราะว่ามันแทวแคมทางนะจะมีเตาหานค่ายเครื่องหันแบบการคาหมดนะมันจะมีไล่หานเนอะบบาหานอีกยังก็มีะนะทุกคนเนาะสะดวกสบายแล้วกะถ้าน,นอนหนนทางก็สะดวกสบายเนาะทุกคนเนะาะเท่าที่ความรู้สึกเข้ามาไปอมเคยไปประเทศไทยนะความรู้สึกมันอบอุ่นในทุกคนแบบว่าได้ไปแล้ววิยากลับมา <laughs> ได้ไปแล้ววิยากลับมาประเทศลาวเนอะเพราะว่า เท่าที่เข้าไปเส้นทางมันก็อันอันมันก็ดีเนี่ยทุกคนเส้นทางมันซื้อนะทุกนเนาะเพราะว่าตอนนั้นไปกับหัวหน้าหัวหน้าพาไปมันจะใส่เส้นทางอันโต้าส้ดวนทุกคนเนาะสะดวกสบายแห่งเส้นทางก็ซื้อทุกคนเนาะอีกอย่างมันยักกินยังหรือว่าคะแนนได้มีเงินนะทุกคนเนาะซื้ออ่าห้าได้หมดเพราะว่ามันมีครบทุกจุดนะ เวลาเข้าไปเซเว่นนะทุกคนเนาะอุย้ยยากได้ทุกคนบิ๊กซีบอลหรือว่าเซเว่นนะเนาะเข้าไปนะอันใดก็ยากได้เหมือนทุกคนเนาะแต่ว่าโบามีเงินเห็นยังก็ยากได้ขนาดเนาะนะมันแตกต่างกับฮานคาอยู่ประเทศลาวเนาะฮานคาอยู่ประเทศลาวก็มีแต่อันส่สิงคองจาเป็นเท่านั้นเลยอันที่ว่ามีครบหมดมันก็โบ,บได้มีเนาะทุกคนเนาะอันนี้ถ้ามนุษย์ทำโบเคยเห็นกว่าเมื่อหน้าเข้าไปด้วยเนานะเดี๋ยวอ่าจะบึงว่าเดี๋ยวจังหน่อยกว่าเจ้า ออกจากเซเว่นนี้เมื่อหนึ่งอย่างไปจักหน่อยก็จะเห็นอีกตึมเซเว่นหนึ่งเนาะพอมันมีลล่แหงนับบอลลอนเนาะนับบอลลอนเลยนับมือนี่ก็บบอลลอนเลยเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นสีห้าคนมานับรวมกันก็นับบอลลอนเนาะแ mm hmm. นะนำเนาะว่ายังเห็นความฮวงเหืองยังเห็นความซีวิไลเนาะความเจริญให้เข้าไปที่ประเทศไทยแล้วเจ้าจะมีคำท่ามอยู่ในใจว่า บ้านอ่าบ้านค่อยคือบูมีแบบนมีประเทศไทยคือมีเดียวมันจะมีคำาถามเกิดขึ้นกับตัวเจ้าเนาะคือโดยเฉพาะที่ิ้งไปก็คือกันทิ้งไปเห็นเนาะมียังให้บ้านเมืองของตัวเองเนะเป็นคือประเทศไทยเลยเพราะว่ามันจเจริญแห่งเนาะมันสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะถ้ามนุษย์ถ้ำก็เคยไปก็เสิญเข้าไปเที่ยวเด้อเ mm hmm. นาะเออเชิงคลิปนี้ก็เป็นคำทามข้องมนุษย์ถ้ำอยู่ประเทศลาวทีว่าถ้ำยูทูบเบอร์อ่า คนลาวแต่ว่าไปเหตุงานอยู่ประเทศไทยะนะซึ่งเพิ่นกระเด้ออกมาให้เ <c oughs> บิง่งชัดจีนเนาะมาโตอบชัดจีนว่ามันเซเว่นมันมีเท่าใดแต่ความจริงแม่นขนาดสวยเดียวเขาก็ยังนับบ่ล้นแล้วขนาเนาะมันสวยเดียวมันก็เลือกกว่าประเทศลาวแล้วนะ่น่ะเนาะแล้วก็ขนาด7 7จังหวัดนี่มันจะมีเท่าใดให้คิดเอาเนาะกคะนเนาะซึ่งคลิปนี้ติ๊งก็จะข้อตัวลาไปกอนเนาะทุกคนเนาะเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อกราสบายดี